เป็นร้านซาลาเปาสตรีทฟู้ดผมเห็นว่ามันราคา 9 บาทแต่ไม่ได้ลูกเล็กนะวันนี้นะครับผมจะเหมาซาลาเปาหมดร้านมาดูกันดีกว่าครับว่าผมจะกินได้กี่ลูก เป็นไข่เค็มลาวานะ โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม ถ้าผมกินหมดนี่นะครับหมดซึ้งนี้เท่ากับ62ลูก สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมแบงค์ EaterCnx ครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่หลังมช.นะครับมากันอีกแล้วน่าจะหลายเทปแล้วไม่ได้ติดใจแบบจากมช.แล้วไม่มีนะวันนี้นะครับวันนี้เราก็พามากินแบบแนวสตรีทฟู้ดไหมมีหลายคนนะครับแบบขอแบบคอมเมนต์แบบขอมากินแบบเป็นสตรีทฟู้ดหลังมอ เยอะมากเลยผมก็เลยจัดเลยฮะวันนี้ร้านแรกที่เราจะมาก็คือเป็นร้านซาลาเปาสตรีทฟู้ดผมเห็นว่ามันราคา 9 บาทแต่ไม่ได้ลูกเล็กนะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขนาด 9 บาทของเขาอ่ะที่ผมบอกว่าไม่ลูกเล็กขนาดแค่ไหนไปดูกันดีกว่าครับผม ตามนะร้านตรงนี้นะร้านตรงนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เลยครับชื่อร้านปุณณดานะครับอยู่หน้าเซเว่นเดี๋ยวผมขออนุญาตติดไมค์ดีกว่า ผมไม่รู้ที่อ่ะตรงนี้เขาเรียกว่าเซเว่นอะไรฮะ
ผมอยู่ตรงเซเว่นข้ามจากคลองชนมาอยู่หน้าเซเว่นแรกเลยครับจะมีร้าน
อ๋อ
หม่าล่าครับ
ครับ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงเซเว่นสาขาแรกเลย
ก็คือ เซเว่นสาขาแรกที่เลี้ยวเข้ามาตรงหลังมอนะฮะอยู่ซ้ายมือเลยเขาตั้งอยู่ข้างหน้านี่เลยอันนี้คือมีสาขาเดียวหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงฮะ
ครับผม มีสองคันครับมีรถสองคัน
อ๋อมีรถ 2 คัน
จะใช่ครับจะมีสองคันวิ่ง
อ๋อทั่วเชียงใหม่เลย
ใช่ครับในเมืองเชียงใหม่
อ๋อในเมืองเชียงใหม่เป็นรถ2
ครับผม
คันเขาจะอยู่ตามจุดงั้นเดี๋ยว วันนี้เราถ่ายกันยังไงเรากินไปคุยไปยืนหน้าร้านเลยไหมมาลุยกันดีกว่าครับผม
ครับ
เดี๋ยวถามพี่เขาก่อนดีกว่าครับมีซาลาเปา ไส้อะไรบ้างฮะมีกี่ไส้อะฮะ
ครับผม มีทั้งหมดหกไส้ครับ
เอา6 ไส้
เจ็ดไส้ครับ
7 ไส้
ครับผมมีมันโถหนึ่งเป็นซาลาเปาที่ไม่มีไส้
ครับ อ๋อมันโถคือไม่มีไส้
ใช่ครับเป็นแป้งหวานหวานมันๆครับผมแต่ถ้ามีไส้ก็คือมีหกไส้ครับ
น่ากินมาก อ๋อ
ครับผม จะมี9 บาทก็คือมีหมั่นโถมีหมูสับหมูแดงครีมแล้วก็ถั่วดำครับ
ครับ นี่ไงที่ผมบอกว่า
ไส้เบสิก 9 บาท
9 บาทเป็นเบสิกอันนี้มี
ครับผม5 ไส้
5 ไส้ที่ 9 บาทแล้วก็
แล้วก็จะมีเป็นไข่เค็มลาวาครับอันนี้แก่นละ15 บาท
อ๋อแก่นลูกเลยฮะลูกละ15 บาทนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นหมูสับไข่เค็ม
ลูกละ 15บาท หมูสับไข่เค็มลูกละ15 บาทครับ
15 บาท งั้นเดี๋ยวเรากินเป็นทีละ10 ลูกไหมเดี๋ยวขอเอารวมๆมาก่อน10 ลูก
ได้ครับ
ผมเอาถาดมาเอาใส่ตรงนี้เลยนะครับร้อนๆ
ครับผม ครับ
โอ้โหควันขโมงเลยฮะ อุ้ย10 ลูก
ฝั่งนี้จะเป็นไส้หวานนะครับฝั่งนี้จะเป็นไส้เค็มหมูสับหมูแดง
อ๋อโอเคตรงนี้เป็นหวานตรงนี้เป็นเค็ม
ครับผม ครับ
โอ้โหร้อนมากวันนี้นะครับผมจะเหมาซาลาเปาหมดร้านมาดูกันดีกว่าครับว่าผมจะกินได้กี่ลูกมาคือร้อนมากตอนนี้ ร้อนมากเลย โอ้ยร้อน ร้อนมากโอ้ยร้อนอันนี้เป็นไส้อะไรครับไส้ครีมใช่ไหมครับ
ไส้ครีมครับ สีเหลืองเป็นครีมครับ
สีเหลืองสีเหลืองเป็นครีมนะครับอ๋อเป็นจุ
ครับผม
ดบอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราต้องถ่ายแข่งกับเวลาเลยนะเดี๋ยวมันมืด มาต่อมาอันนี้เหลืองนี่ก็น่าจะครีมนะครีม นี่ โอ้ยร้อน
อันนี้ทิชชู่นะครับ
ขอบคุณครับ อันนี้ก็น่าจะถั่วดำ พี่หยิบให้ผมอีกสัก10 ลูกได้ไหมพี่
ได้ครับ
อร่อยครับ พี่จำได้ไหมเนี่ยผมกินไปกี่ลูกแล้วนะ
ได้ครับ
ผมขออนุญาตกินไปเรื่อยๆนะ โอ้ดูแบบไส้ น่าจะทำไส้ช็อกโกแลตด้วยเนาะ แบบเหมือนช็อกโกแลตมาก เฮ้ยอันนี้ ไส้ถั่วแดง
หมูแดงครับ
หมูแดง ซื้อซาลาเปาครับเชิญนะครับ หมูแดงอร่อยมาก อุ้ยหมูแดงอร่อยมาก ลูกไม่เล็กไม่ใหญ่ กำลังพอดีนะ ตอนนี้เรายังไม่เจอมันโถอะมันโถยังไม่มีใช่ไหมครับ
มันโถมีฝั่งขายครับ
อ๋อ
ลองทานได้ครับ ครับ
นี่คือมันโถนะครับเดี๋ยวผมจะเอามันโถให้ดู อันนี้12นะเฮ้ย เป็น 22โอ้ยชอบอะโคตรชอบเลยถั่วแดงอะเอ้ยหมูแดงอะไรกับถั่วแดงเนี่ย
ครับผม
หมูแดงนี่คือแบบเยิ้มๆ โอ้ยร้อน ลองทายกันดูนะครับว่าผมจะกินได้กี่ลูก โอ้โหร้อนชิบหาย พี่มาอีก8เลยพี่
ครับผม
ตอนนี้ ซาลาเปา30ลูกนะ สั่งไว้แล้วนะฮะ
ตรงนี้ฟิต
ช่วงนี้ต้องไป
ต้องทำหน่อยต้องทำ
ช่วงนี้ต้องฟังหน่อยคือช่วงนี้
เลยนักกินโคตรเดือดอ่ะ
นักกินนี่คือแบบ โคตรเดือดในเฟซแต่ละคนนี่โคตรเดือดอะตอนนี้มีการทำลายสถิติแล้วนะ
ใช่
ทำลายสถิติแกงกะหรี่กิโลเคอรี่2กิโล4กิโลไม่ใช่แนทแล้วนะเป็นคุณเอกนะลองไปติดตามดูว่าเขาทำลายสถิติได้เท่าไหร่ลองไปดูเองนะฮะ
เดี๋ยวคุณเล็กระวังไว้นะคุณแบงค์ซ้อมนะตอน
ครับผม
นี่หมั่นโถนะ หมั่นโถเป็นแบบ ไม่มีไส้ แป้งหมั่นโถนี่ออกหวานๆนิดๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะไม่ใช่แป้ง
จะไม่ใช่แป้งซาลาเปานะพี่
ตัวเดียวกับซาลาเปามันจะออกหวานๆมันๆครับผมแป้งซาลาเปาจะจืด
หมั่นโถมันจะออกแบบครีมๆหน่อยนะ กินแบบไส้หมั่นโถก็อร่อยแล้วนะพี่นี่คือมีออนไลน์ไหมหรือว่าพี่ต้องมาซื้อที่นี่
ๆต้องมาซื้อที่นี่ครับไม่ได้มีส่งครับผม
อ๋อไม่มีส่งออนไลน์
ครับผม
คือมีรถ2คัน
ใช่ครับ
ทั่วเชียงใหม่มีไปที่ไหนบ้างไงบ้างฮะ
ครับ ตอนเช้าก็จะมีกาดเมืองใหม่กาดเมืองใหม่จะอยู่ตรงหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ ของกาดเมืองใหม่แล้วก็ปั๊มปตทกาดเมืองใหม่ครับ มีอีกที่หนึ่งคือประตูเชียงใหม่เช้าเลยครับ6 โมงเช้า
อุ้ย ขายได้6 โมงเช้า
ใช่
มันต้องอย่างนั้นเพราะว่ามัน
เพราะว่ามันลูกค้าเขาจะมาซื้อกับข้าวตอนเช้ากันครับ
อ๋อ
แม่ขยับเข้า
รอบบ่ายก็จะมาอยู่ที่ สวนดอกครับฝั่งธนาคารกรุงเทพ ครับผมหน้าธนาคารกรุงเทพเลย
อ๋อ ฝั่งใหญ่ๆอ่ะ
ครับผมแล้วก็พอ4 โมงเย็นปุ๊บก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยครับ
อะไรอีกคันหนึ่งอ่ะ4 โมงเย็น
อีกคันนะพี่
อีกคันหนึ่งก็จะไปอยู่แถว ราชภัฏครับ ครับผมแถวตู้ธนาคาร
อ๋อเดี๋ยวประตูทาง
แล้วสุดท้ายนี่ขายถึงกี่โมงฮะ
2 ทุ่มครับ
อ๋อทุกวันเลยใช่ไหมฮะไม่มีวันหยุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
โหรับจัดเบรกด้วยนะครับ
ใช่ครับ
พี่
ร้านไม่มีเพจนะ
เพราะว่าเราจะมาเลาะขายตามรูทที่เราตั้งเอาไว้ครับถ้าลูกค้าประจำเขาก็จะรู้ว่าอ้อมาถึงตรงนี้4
เนี่ย
โมงครับถ้ามาก่อน4 โมงจะไปอยู่ทางด้านหลัง ก็คืออยู่สวนดอกครับผม
อ๋อ
เอาพี่แบงค์เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เผื่อลูกค้าหน้าใหม่มาจะได้หาจุดเจอ
ได้ครับนี่
โทรมาถามเลยว่า
ต้อง
ตอนนี้อยู่ไหนครับพี่
ใช่ครับโทรมาถามได้ไหมครับณตอนเนี้ยผมอยากกิน จุดไหนแล้วอะไรเงี้ย
ได้ครับได้
อันนี้เป็นซาลาเปาไข่เค็มลาวาลูก15 บาทนะฮะพี่เพิ่มไป40นะครับ
เหมาร้านเนี่ยวันนี้เหมาร้านเนี่ยนะ
เอาเรื่องว่ะวันเนี้ย
เห็นไหมเราเซอร์
อันนี้ใครผ่านไปผ่านมา
ร้านเขานะ
ผมเชิญนะ
ใช่
ถ้ากล้าเข้ามาอ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่อยากกิน
วันนี้ผมขอตั้งเป้าซาลาเปา50 ลูก
เฮ้ย
เป็นพื้นฐานหน่อยพี่พอรู้น้ำหนักไหมไม่น่าถึงเนอะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงขีดเนาะ
ใช่ครับ
100 ลูกนะ ลูกค้าก็เข้าปกตินะทุกคนนะ
มีครับ ชุดละ20 บาทครับ ได้ครับ
เห็นไหมเขามีลูกค้าประจำของเขา
เขารู้จุดไง
เขารู้จุดของเขาเขาก็จะมากินแบบนี้ โอ้ย เขามีขนมจีบด้วย
โอ้โหป้าย
<laughs> ขอโทษนะครับ
โอ้โห ตายโคตรใหญ่ไม่เห็นขนมจีบ เฮ้ยแต่วันนี้เราขอกินซาลาเปาก่อน ถ้าท้องเหลือให้กินขนมจีบ มาดูนี่ดีกว่าฮะเป็นไข่เค็มลาวานะ โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ อุ้ย30 กว่าแล้ว สั่ง10จะไหวไหมเนี่ย ขอให้10 ลูกฮะ
ได้ครับ
ไม่ไหวทำไงวะเนี่ย เอาได้นะเอาได้ตกก่อนครับตกก่อน เดี๋ยวไม่ต่อเนื่องนะท่านผู้ชม
10ครับ
50นะ
หลังจากนี้ไปนะผมจะกินให้สุดทุกคลิปครั้งนี้จะกินเหมือนซ้อมทุกคลิปเลยฮะจะไม่กินครึ่งๆกลางๆแล้ว
เดี๋ยวที่ผ่านมานี่อ่อนนะเนี่ยอ่อนให้นะเนี่ย
ที่ผ่านมาที่เห็นนะ
ไม่เอาจริงเนี่ย
อ่อน ออมแรงให้ฮะ เดี๋ยวเขาหาว่าเก่ง คิดว่าผมกินหมดไหมเนี่ย
หมดครับ เหลืออีกแค่5 ลูก
พี่เขาบอกว่าเหลืออีก5 ลูก
เฮ้ยสบายเลย
สำหรับผม เหลือตั้ง5 ลูก คนปกตินี่กินกี่ลูกอิ่มฮะ
5 ลูกครับ
5 ลูกอิ่ม
5 ลูกครับ5 ลูกก็สุดๆแล้ว ไม่ต้องกินข้าวแล้วครับ
5 ลูกไม่ต้องกินข้าวแล้ว โอ้โหก็แบบ5 ลูกเท่ากับข้าวจานหนึ่งแล้วอะ แต่ได้หลายไส้ว่างั้น
ใช่ครับ
อุ้ย
เฮ้ยยังสบายสบายนะ
อีกห้าอุ้ยไม่สบาย
ยังไม่ได้ปลดเลยเนี่ยยังไม่ได้ปลดเลย
ปลดไม่ได้เดี๋ยวรูด ขออีก5 ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
เอามาให้หมดเลย
เฮ้ย
เอามาให้หมดเลย12 ลูก12 ลูกสุดท้ายเอามาให้หมดร้านเลยฮะ
เชื่อว่าไปแล้ว
ไม่หมดไม่กลับ
เฮียไม่ได้
ไม่ต้องกลับกันทุกคนนอนอยู่เนี่ยเซเว่น
ไม่หมดก็แบ่งกันกลับไป
โอ้โห พี่แป๊บหนึ่งฮะ
หมดอยู่ข้างล่าง
เอาแค่นี้ก่อน
ครับผม <chuckles>
เริ่มท้อฮะ
แล้วเพิ่มมาไหนมีห้า
ถ้าผมกินหมดนี่นะครับหมดซึ้งนี้เท่ากับ62 ลูกมาลองดูว่าผมจะกินหมดไหม
ทำตังมาติดอยู่ต้นไม้ ตกตัดอ่ะ
จะบอกว่าขนมจีบโคตรน่ากินอ่ะ
ลองไหม
แต่วันนี้เรา
ลองเปาก่อน
ซาลาเปาให้หมดก่อน อันนี้น่าจะ ลูกที่50
ใช่ได้รู้ห้า
เอาว่ะ แต่ยังไม่ปลดนะเฮ้ยขออีกสัก200 ลูก ถ้าเขามีนะ
ข้างล่างเยอะนะพี่
ครับผมขอบคุณครับ
พี่เอามาจัดมาเลยฮะหมดแล้วเลยฮะ
ครับผม
ไม่เอาเรื่องว่ะ เป็นไรวะวันนี้
เฮ้ยหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วเนี่ย อันนี้หมดจริงๆนะ หมดตึงนะซาลาเปาหมดตึง
โตแล้วตอนนี้โตแล้วโตแล้วเฮ้ยวันนี้มันแม่ง
เฮ้ย กินเข้าไปได้ไงวะ
โตแล้วนี่โตแล้วนี่โตแล้วนี่
ตัวไหนฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
รับอะไรดีครับ อืม ลูกค้าครับ
เหี้ยแม่งหมด
เหลือลูกเดียว
หมด
เดี๋ยวไม่หมด
หมด
ได้ครับ
หมด ไม่มีครับไม่พอขาย
โทรแล้วโทรอยู่โทร
เดี๋ยวนะ โคตรแน่น
60ครับ 60ครับ ใช่ครับ
ลูกที่60ฮะ สวัสดีครับผม
ใช่ครับ อันนี้ครับ62แก่นทั้งหมดเลย3ซึ้ง ใช่ครับ
ขอขนมจีบชุดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองขนมจีบกันดูฮะ
ร้านส้มตำ
นี่ครับราดน้ำจิ้มได้เลยนะครับหวานเปรี้ยว
อ่ะ ก็ไม่ไหวเลยเอาคนใส่ให้หน่อยดิ
เอาอะไรพี่เอาซอสอะไรพี่
เอามารวมๆแล้วตอนนี้
เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับเดี๋ยวผมเปิดให้
มาคำสุดท้าย
เดี๋ยวผมเปิดให้
กระเทียมไหมกระเทียมใส่ยังกระเทียมใส่ยัง
ไม่เป็นไร นี่ฮะเป็นขนมจีบชุดละ20 บาทเองนะฮะ
ครับผมเป็นหมูล้วนนะครับ
เป็นหมูล้วนมีอย่างเดียวนะ
ไม่มีแป้งไม่มีมันแก้วไม่มีพืชอะไรมาผสมครับผม
อ๋อ อันนี้ล้วนๆเลยนะ โอ้โห แน่นมาก เอาเรื่องว่ะมันเนี่ย พี่มันกินได้อยู่เนี่ย พี่ผมขอลูก
ได้ครับ
เอาละฮะตอนนี้ก็หมดไปแล้วครับซาลาเปา63 ลูก กับขนมจีบ1ชุดที่ร้านปุณณดานะครับซาลาเปาเชียงใหม่เขาไม่มีเพจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้วันนี้ก็หมดภารกิจแล้ว
ครับผม
กลับมาซ้อมเต็มตัวนะครับอย่าลืมนะครับหลังมช.เซเว่นแรกเลี้ยวมาซ้ายมือนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่
ครับผม
โอ้โหอร่อยมาก
ขอบคุณครับ
กินเยอะมากสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe EaterCnx วันหน้าผมไม่กินอะไรหรือว่าอยากให้ผมกินอะไร คอมเมนต์กันบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม